อ้าวติ อ้าว สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่ฝ่ายครัวอิ่มเอมได้ลงมาแกงเนาะจ้าเนาะ ลงมาแกงเพิ่งมาฮอดจ้า เพิ่งลงมาฮอดจ้าแม่ฝ่ายกะ นี่ค่ะมื้อนี้ลุงต้นนะ นี่ค่ะ ทำความดีค่ะพี่น้อง กวาดบริเวณ วัดนะจ้าเนาะแก่งคันสูงจ้า โดยเฉพาะลุงต้นจ้าลุงต้นครัวอิ่มเอมนะจ้า น้ำพระท่านอาบมาทำความสะอาด ทำบุญแต่เช้าแต่เด้มื้อนี้ ทำความสะอาดวัดจ้า นี่ค่ะ มื้อนี้เป็นวันหยุดค่ะวันหยุดวันธรรมดาโอ้ยบ่แม่นเนาะวันวันธรรมดาเด้อแม่ฝ่ายก็ลงหน้าลงหลัง เป็นวันธรรมดาจ้ะ นี่ค่ะ นี่ต้นตาล นี่ค่ะทำความสะอาด เอาบุญแต่เช้านะคะเนาะ <laughs> พระอาจารย์เพิ่นแซวค่ะ <laughs> พระอาจารย์เพิ่นแซวค่ะ <laughs> เว้าหยอกกันค่ะ พระอาจารย์ก็ไปเอาน้ำค่ะหลวงหัวหลวงหลวงหลวงตาเพิ่นเด้ค่ะบ่แม่นพระอาจารย์หลวงตาเพิ่นไปเอาน้ำมาเองค่ะ เดี๋ยวแม่ฝ่ายจะพาลงไปข้างล่างก่อนเนาะจ้ะเนาะ จะพาลงลงแพก่อนค่ะไปทำไปจัดของก่อนนะจ้า เพิ่งลงมาโหดจ้ะ ในจ้าแม่ฝ่ายก็ย่างลงมา จะย่างลงไปร้านเนาะจ้ะ บรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศ ก็เงียบละค่ะ เทื่อลูกค้าจะมากับประมาณห้าโมง ไปหาบ่ายเนี่ยค่ะ นี่ก็อยู่หน้าร้าน แม่ฝ่ายบไดิพายางไปอัน ดนเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ บริเวณรอบๆพระใหญ่เนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดรั้วไว้นั่นนะคะ เฮ็ดรั้วไว้ ก็แล้วตั้งแต่อันนานแล้วล่ะค่ะแต่แม่ฝ่ายบ่ได้พา บ่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ อาจารย์เพิ่น ให้สร้างมาเฮ็ดรั้วอ้อมๆอ้อมบริเวณวัด จ้ะ แม่ฝ่ายก็ลืมลงคลิป ตรงนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อย่างสวยงามเลยค่ะ ค่ะ โดดเด่นหันหน้าไปหาฝั่งตรงกันข้ามค่ะพระใหญ่ นะคะพี่น้อง ไปค่ะเดี๋ยวแม่ฝ่ายพาลงไปในแพเนาะจ้ะเนาะ ไปค่ะ ช่วงนี้มันฝนตกเนาะค่ะเนาะมันย่าน ตรงนี้เป็นตะไคร่น้ำและย่าน ย่านมือเนี่ยนะจ้ะก็ต้องย่างก็ระวังแน่ มื้อนี้พ่อบ้านเพิ่นอ้าว ฝนตกมาแล้ว ฝนตกปล่อยๆมาแล้วจ้า มากับพ่อ ไอ้สังทำความสะอาดมาหอดก็ต้องปัดต้องกวาดก่อนค่ะพี่น้อง มื้อนี้ พ่อบ้านเพิ่นจะพากัน พากันเอาแพออกจากพี่น้องน้ำมันลง น้ำลงแล้วครับ พี่น้อง ฝนตกลิ้นค่ะพี่น้อง เห็นแต่เป็นหมอกขาวๆเนาะจ้ะเนาะ ฝนตกลิ้นแล้วฝนลงแล้วจ้า แต่ว่าอยู่ตื่นเช้ามาบรรยากาศคือครึมๆท้องฟ้าก็สีต่ำๆแน่ค่ะพี่น้อง ฝนตกมาแล้ว ก็หลายมื้อแล้วได้จ้าฝนบ่ได้ตก บ่คือยามฝนเด้ ระหว่างที่อันประมาณอาทิตย์กว่าๆค่ะที่ผ่านมานี่บ่คือยามฝนค่ะพี่น้องมันจะ มันจะคือยาม หมดฝนคือแบบว่าลมลมหนาวจะออกมาจังซี่นะจ้ะ แล้วค่ะพี่น้อง ฝนตกเดี๋ยวแม่ฝ่าย โอ้ยบ่ลงดีกว่าย่านลื่นค่ะเบิ่งเบิ่งทาง ทางลงค่ะพี่น้องก็ย่านลื่นนะคะเนาะ สังเกตเบิ่งสะพานก็สั่นติงดิงค่ะพี่น้อง นะคะแนมเห็นบ่คะ สั่นติงดิงค่ะเนี่ยย่านลื่นเวลาเสิร์ฟอาหารก็ย่านลื่นนะจ๊ะ ฝนตกย่างลงไปเบิ่งไกลๆบ่ได้นะจ๊ะเนาะ ค่ะพี่น้องแม่ไฟจะพาลงมาเบิ่งนะจ๊ะ จะโยกแพออกค่ะพี่น้องเบิ่งทางย่างก็ ย่านลื่นค่ะพี่น้องนี่นี่ ย่านมื่นเด้ค่ะนี่
โอ้โหไปเป็นงานมาสองเจ็ดบ่จานถึงพูด ถึงพูด
สามหนังค่ะพี่น้อง สามหนังจะยกได้อยู่บ่เนาะนี่เนาะ พามาเบิ่งจ้ะพี่น้องเอ้าอันอันอันเก่าบ่น่ะ โอ้อันบันไดตัวเก่าเนาะ โอ้ยจนได้เอา จกขยันก็จักอยู่ไสหาก็บ่เห็น คันนี้ก็แม่นบ่เหรอ นี่ เฮ็ดยากส่ำใดนี่นะ เดี๋ยวลุงวุฒิสิมาอยู่ได้บอกบอกเราอยู่
แล้วเลยนะ
อ้าวติ อ้าว ยุ สองนางพี่น้องวันนี้
โอ้บัดเขาจึงดึงขึ้น นี่เสือกตัวนี้นี่นี่นี่
โยออกก็บ่ยากดอกพี่น้อง
งานมันเข่งโดดที่ทั้งเธอน่ะงานแห้งโพด
สิยากตรงแต่ว่าดิต้นอันดินมันมื่นๆนี่นะจ้านี่นี่ตรงนี้ค่ะ
งานถึงมันจะเป็นไง
ดินมื่นดินมัน
ว่าเสือกตะปูตะเปียวดอก
มันท่วมเนาะต้อง
เข่งโลดเข่งตัวนี้ก็ได้
ขุดดินออกไปล้างบันไดอัน ไปน้ำจ้าล้างขันบันไดไปน้ำดิน
โอ้ผมมันงามวะ
หนาดินเนี่ยมันจะมื่นค่ะพี่น้อง เฮ็ดยากจ้าตรงนี้ กัน น้ำเพิ่นลดเร็วอีหลีค่ะช่วงนี้ พอเอาแล้วไปย่านเสือกออกแล้วพี่น้อง สิย่านหรือสิเข่งอะนะ เข่งไว้บ่นะ
เออท่านพอ ผมรอบเดียวก็ได้นะเออ
อืม เอาลงบ่ได้ค่าเสือกเสือกเข่ง
งานบ่ได้เลย เอาลองเบิ่งเอา
แค่ข้างๆกันแบบว่าเสือกสั่นนะคะพี่น้องมันเข่งมัน
บ่ได้ก็ลงพักนี่แล้ว พักนี่เนาะ
เอาลงบ่ได้จ้ะ
ทำบ่ได้เนาะ
นี่ค่ะเพิ่นพูด
ลงพักนี่เนาะ
จนกันกับเสือกสุดแค่นั้นเอาลงยากจ้ะ
ลองเบิ่งเอา
ปัญหามัน
พี่กายก็แบบนี้ได้นี่
เอาโย่โย่ดัน สิยับขึ้นเหนือไปไว้อัน ซึ่งบันไดขันเก่า เนาะจ้ะ เอา เอา อันเฮาสิได้
ผมแล้ว
โอ้หนักหนักหนัก
พักลงก็ได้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 เอาแต่คะแนนพักลงเนี่ยพักจ้ะ พอเขาสิ
เมื่อวานนี่สั้นจริงดิ่งเมื่อวานนี่จนจนได้ถอด ถอดเกือบอันย่างพุ่นเด้ ย่านมื่นมันสั้นแห้ง น้ำมันลงหัวโลดเนาะ
เข่งแล้วเสือกเข่งไปเข่งนะลงมา เอาตัวสอง
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ฝ้ายนะคะ